ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทอดพระเนตรนิทรรศการในมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี 2566 วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปอาคาร Impact Forum ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีทอดพระเนตรนิทรรศการการประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ในมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี 2566 การจัดการประกวดผลการดำเนินงานเป็นกลยุทธ์สำคัญประการหนึ่งเพื่อกระตุ้นเครือข่ายจังหวัดอำเภอเขตกรุงเทพมหานครและชมรม To Be Number One ให้ดำเนินงานอย่างเข้มแข็งโดยเปิดโอกาสให้นำเสนอเผยแพร่ผลการดำเนินงานนวัตกรรมและองค์ความรู้ที่พัฒนามาจากแนวคิดสร้างสรรค์ประสบการณ์และความรู้ของสมาชิกในระดับภาคแล้วคัดเลือกเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One 21 ปีนิทรรศการการประกวดระดับภาคระดับพื้นที่และระดับประเทศ ปีนี้มีจังหวัดอำเภอเขตกรุงเทพมหานครและชมรมเข้าประกวดรอบตัดสินระดับประเทศจำนวน 596 แห่ง พร้อมกันนี้พระราชทานรางวัลบุคคลผู้ปฏิบัติงานโครงการดีเด่นประจำปี 2566 ด้วย มหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี 2566 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคม 2566 นอกจากการประกวดผลการดำเนินงานโครงการแบ่งเป็นกลุ่มดีเด่นและกลุ่มต้นแบบระดับเงินทองเพชรและยอดเพชรเพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลในวันที่ 15 กรกฎาคมแล้ว ยังมีกิจกรรมให้ได้เข้าร่วมตามความสนใจเช่นกิจกรรมสร้างสุขมีเวทีการสอนและฝึกทักษะเต้นการสอนและฝึกทักษะงานศิลปะและงานประดิษฐ์การสาธิตและฝึกปฏิบัติการพัฒนา EQ